ไม่เคยมีแฟน
อย่างมากสุดก็แค่คนคุย
อยากลองทำแต่ว่ายังไม่เคยทำนะ
622ไปกินข้าวกับเราไหม
พูดแล้วมองตาด้วย ขอกินด้วยเฉยๆได้ไหม
เอาเลยพี่
ฟังกับ เขิน
I want you to see this is more than a lie. You want me to think that I can do much better.
สวัสดีค่ะทุกคนคะเจอกับอ้ำที่กระเทยรีวิวนะคะ วันนี้ผู้ชายของเรามาแนวแบบเซอร์ไพรส์นิดนึง อย่างตอนน้องภูมินเมื่อประมาณปีก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเขายังซิงไม่เคยเลย แต่คนนี้เกิดมาไม่เคยมีแฟน แต่คือแบบหน้าตาหุ่นรูปร่างเขาคือแบบเฮ้ยได้เลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำไมถึงไม่มีแฟนอ้ำไม่ค่อยเชื่อเขาแซ่บเกินไปมาก แต่ก่อนที่จะเจอเขานะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะคะ พิมพ์ไปเลยกระเทยรีวิวนะคะ เราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อ้ำ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับผมชื่อปันผมอายุ 21 ปีครับผมเรียนอยู่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
เป็นคณะที่พี่อ้ำเนี่ยคุ้นเคยดีมากนะคณะเนี้ย
พี่เคยเรียนเหรอครับ
ไม่ค่ะ พี่เคยมีผัวอยู่ที่คณะนี้
อ๋อกี่คนครับ
ถ้าพูดไปแล้วปันปันจะรับได้หรอ
ได้หมดฮะได้หมด
<laughs> ปันปันอายุ 21 สูงเท่าไหร่คะ
178ครับ
6 7 8 หรือว่า 9 แล้วน้ำหนักตัวล่ะพี่มีให้เลือกแค่
8 8 8
54 56 หรือว่า 58
56แล้วกัน56แล้วกัน
จะบอกว่าอะไรให้บ้างวันนี้ก่อนถ่ายอะเขินอยู่นั่นแหละเป็นอะไรถามจริงว่าตอนก่อนถ่ายเขินอะไร ยิ้มไปยิ้มมาบิดไปบิดมา
ก็เขินคนที่คุยอยู่ครับ
<laughs> ปานอยากรู้เลยค่ะว่านิสัยของเราเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างคะ
เงียบๆขรึมๆพูดน้อยๆแต่ก็มีพูดนะ
ข้อดีของเรา3ข้อมีอะไรบ้าง
หล่อ เท่ อันนี้หยอกนะหยอกข้อสองครับหุ่นดีข้อสามสุดท้ายโอ้ฟิตมาก
ร่างกายฟิตแข็งแรง
ใช่ประมาณนั้นแหละครับผม
สเปคของคนที่ปันปันชอบ3ข้อมีอะไรบ้างคะ
ชอบฝรั่ง
ชอบฝรั่งเลยหรือว่าชอบผู้หญิงบุคลิกสไตล์ฝรั่ง
หน้าตาฝรั่งไงแบบรัสเซียยูเครนอะไรอย่างนี้
อย่างแรกฝรั่งอย่างที่สองอะไรที่สามล่ะ
ก็เป็นเรื่องปากคนที่ปากอมยิ้มหน่อยอะไรอย่างนี้
อือหือ
ได้แล้วก็ตา
ปันปันรู้ป่าวว่ามีคนบอกว่าพี่อ้ำอ่ะหน้าเหมือนลูกครึ่งรัสเซีย
ตอแหล เข้าเกณฑ์อยู่นะ
ความจริงอ่ะรู้อยู่แล้วว่าเขาอ่ะจีบอ้ำอยู่แต่อ้ำมาทำเป็นแอบแบบไม่รู้เพราะว่ากำลังคบกับน้องทีอยู่ไงเดี๋ยวทีหึงก็เลยแบบไม่กล้าคุยเยอะ
อ๋อใช่ครับ
<laughs> SMS เข้าค่ะเขาถามว่าน้องปันปันเคยเจอที่ร้านเฮิร์ตเป็นเด็กเอ็นปะคะ
ถามว่าเอ็นไหมก็มีบ้างครับรับงานเลี้ยงตัวเองอะไรอย่างนี้
แล้วถ้าสมมติว่าพี่จ้างไปเอ็นอย่างเงี้ยชั่วโมงหนึ่งเท่าไหร่
2-3 หมื่นไป
กันเรียบทองแล้วหนึ่ง ไม่ค่อยมีตังค์อ่ะอยากชวนไปกินกับกาแฟแก้วเดียวไปปะ
มีครัวซองไหมอ่ะ
มีครัวซอง
ไปหมดแล้วมีครัวซองผมไปหมดแล้ว
ถ้ากินครัวซองเหรอ
ใช่ชอบกินครัวซองครับ
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปกิน
อืม
เซเว่นพอครัวซองเซเว่นพอ35 บาท
เอาอ่ะก็ได้ก็ได้
ชีวิตปันปันเนี่ยมีแฟนแล้วกี่คน
จริงๆนะผมไม่เคยมี อย่างมากสุดก็แค่คนคุย
อายุ21 ปี ไม่เคยมีแฟน
ตกใจอะไรอ่ะ
แต่ได้กำลังงงๆเดี๋ยวกันนะ21 ปีแต่คือว่าเราก็ไม่ได้ซิงแล้ว
โอ้แน่นอนครับเรื่องนี้
แล้วพออย่างเงี้ยถามยากเลยอ่ะพออยู่กับคนคุยอย่างเงี้ยอาการเราเป็นไงบ้างเวลาอยู่กับคนคุยอ่ะ
เอาจริงพูดยากครับเพราะว่าด้วยความที่ผมไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนผมก็จะนิ่งๆแต่ลึกๆอะเราก็รู้สึกเราก็พยายามจะดูแล take care เขาผมก็จะพยายามทำด้วยการกระทำ
เราไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแต่ว่าเราก็คือมีคนคุยมีคนเคยคบหากันช่วงหนึ่งแล้วเราได้เคยถามเขาไหมว่าเป็นแฟนกันไหมอย่างเงี้ยเคยถามไหม
เคยครับเคย
แต่เขาไม่เอา
ส่วนใหญ่ก็ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าผมแบบนิ่งเกินไปจนเขารู้สึกว่าเออน่าเบื่อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่หรอกไม่หรอกพี่ว่ามันอาจจะยังไม่เจอทุกคนทุกแบบอ่ะมันมีตลาดรองรับมันต้องมีคนที่ชอบอย่างปันปันบ้างแหละแบบผู้ชายนิ่งๆเงียบเงียบแต่ว่าแค่วันนี้ยังไม่เจอ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับผม
เป็นที่พี่ชอบนะผู้ชายที่แบบว่าแบบกดขี่ข่มเหงแล้วก็โขกสับได้ง่ายเลยนะพี่ชอบ
เข้าข่ายอยู่นะ
<laughs> ถ้าให้เลือกระหว่างซื่อกับโง่คิดว่าเราคู่ควรกับคำไหน
ทั้งหมดมามัดรวมกันได้ไหม
ทำไมถึงคิดว่าเป็นแบบนั้นเพราะอะไร
คนที่ไม่ค่อยเข้าโซเชียลอะไรมากเท่าไหร่เลยตามคนอื่นไม่ค่อยทันเรียนมัธยมผมจะชอบคนแกล้งซื่อบื้อนะตามคนไม่ทันนะอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ครับ
เคยโดนหลอกมาเยอะเลย
ก็มีบ้างครับมีบ้างแต่ไม่ค่อยเจอเพราะไม่ค่อยหาอยู่กับเพื่อนก็สนุกแล้วมีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พูดตามธรรมชาติเนาะผู้ชายเนาะตามวัยก็เป็นฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็มีคนแบบ เวลาแก้เหงาอะไรเงี้ยเวลาเหงาเหงาเขาว่าเหงาเข้าใจกันเวลาเหงาเหงาเราก็มีคนให้ไปหาให้ไปกินใช่ไหมหรือไม่มีเลย
อ๋อมีครับมีบ้าง
แล้วเขาไม่ขอ
ก็เป็น
คบขออะไรเหรอหรือว่าเราอยากคบกับเขาไม่มีเหรอ
ไม่มีครับน่าจะเป็นเพราะว่าผมนั่นแหละ first impression บอกไปแล้วว่าเอออาจจะไม่จริงจังอะไรอย่างนี้นะ
เดี๋ยวก่อนนะอะถามต่อเพราะว่าอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเราตอนเนี้ยอยากมีไหมหรือไม่อยาก
ก็ตัว อยากมีแบบจริงจังแล้วเราไม่ได้จบที่เพื่อนนะครับจบที่คู่ครอง
แต่พอถึงชีวิตช่วงหนึ่งแล้วอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราอยากอยู่กับเพื่อนมากกว่าพอมีแฟนจนเบื่อแล้วอ่ะก็จะรู้สึกว่ามึงกูคิดถึงเพื่อน
ก็หาคนที่แบบอยู่ได้ที่ไม่ต้องพึ่งเพื่อนก็ได้ครับผมอย่างนิ่งอะไร
อันนี้เป็นคนจังหวัดอะไรปันปัน
นนทบุรีครับผม
นนท์หนึ่งแล้วเหรอ เราจะบอกรักแฟนหนึ่งประโยคแต่ว่าต้องไม่มีคำว่ารักจะบอกว่าอะไร
พูดยากนะไม่เคยมีแฟนเลย
<laughs> มันขำก็ขำสงสารก็สงสารไม่ใช่สงสารเขานะสงสารตัวเอง งั้นสาวๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะนิสัยแบบไหนที่ปันปันตามหาอยู่ขอ3ข้อ
ด้วยความที่ผมเป็นคนนิ่งๆนะครับผมก็อยากได้คนร่าเริงมีความมั่นใจเข้าหาผมก่อน
เวลาที่อกหักเสียใจอะทำไงให้หายไวเร็วสุด
ข้อนี้ผมตอบยากมากเลยนะเพราะว่าผมเป็นคนคิดมาก
ถ้าไม่ออกกำลังกายไม่ทำงานจะทำอะไร
ผมจะเขียนนิยาย
จริงปะ
หน้าตาเหมือนคนชอบเขียนนิยายไหมครับ
คือเขียนด้วยลายมือหรือว่าพิมพ์เอา
เขียนด้วยลายมือครับผมรู้สึกว่ามันเข้าถึงอารมณ์มากกว่าแต่ว่าจะไม่ให้ใครดูนะผมจะเก็บไว้ความตัวเอง
ถ้าสมมติว่าพี่ขอดูขออ่านอย่างเงี้ยปันปันจะอนุญาตให้พี่ได้อ่านไหม
ก็มีข้อแลกเปลี่ยน
อยากได้อะไรบอกมา
ไปดูหนังด้วยกันเลยอย่างเงี้ยไปกินข้าวด้วยกัน อะไรที่มันทำด้วยกันอ่ะได้หมดอ่ะ
คิดว่าจุดไหนของปันปันเนี่ยที่มีเสน่ห์ที่สุด
โอ้
<laughs> สำหรับพี่นะเท่าที่พี่รู้สึกนะพี่ว่าสายตากับคำพูดเราอะเป็นคนมีเสน่ห์
รอครับ
ด้วยความที่เราเจอผู้ชายที่แบบว่าลูกเล่นแพรวๆอะไรมาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยพอเจอผู้ชายแบบ ซื่อๆพูดอะไรแบบตรงๆจริงใจแล้วมันก็ดูแบบพิเศษเหมือนกันนะ
ขอบคุณครับ
<laughs> เราชอบคนคนหนึ่งมากจะกล้าเข้าไปจีบเขาก่อนปะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องทำนะครับผม มันปล่อยไม่ได้เนาะ
ชอบคนอ่อนกว่าหรือแก่กว่า
แก่กว่า
มีกระเทยมาจีบบ้างไหม
อ๋อมีครับผมทำงานร้านเหล้าอยู่บางแสนเนี่ยครับ ก็มีมาให้เรากินแล้วก็แบบชวนเราไปหาต่อนะไปชวนไปอะไรต่ออย่างนี้ครับผม
เอางี้ดีกว่าต้องถามว่ามีคนที่ไม่ใช่ผู้หญิง มาจีบเราอย่างเงี้ยมีโอกาสไหม
มีครับผมเพื่อนผมเคยบอกผมว่าผมมีโอกาสเป็นไบเซ็กชวลถึง 80%
เราก็อย่าพูดว่าไม่ชอบหรือว่าอะไรยังไงเพราะว่าถ้าเรายังไม่เคยลองเราจะไม่รู้ว่ามันดีไม่ดี
ไม่เคยลองก็ไม่รู้
ถ้างานพรุ่งนี้ <laughs> นัดแล้วหนึ่งข้อความเข้าค่ะเขาบอกว่าถ้าหน้าตาหล่อๆให้ดูหน่อยหนึ่งหน้า
โอเค
อ่ะ <laughs> ขอแบบหน้าตาแบบน่ารักคิ้วๆหน่อย
โอ้อันนี้ยากมากเลย
เนี่ยก็ทำอยู่เนี่ยน่ารักเนี่ย
อ๋อ โอ้อยากเห็นพี่บ้าง
เอาหน้าแบบไหน
เอาน่ารักน่ารักเลยน่ารักน่ารัก
หนึ่งสองสาม ไม่ดูล่ะ
อ๋อขอเราเมื่อกี้มืออยู่
<laughs> ไม่ทำแล้วจบหน้าตาแบบหื่นๆเนี่ยทำหน้าตายังไง
โอ้ โอ้ยอันนี้ไม่เคยทำเลย
ปันปันคะอัปเดตหน่อยค่ะว่าตอนนี้ชีวิตทำอะไรอยู่บ้างคะเชิญเลยค่ะ
อยู่ม.บูรพาครับผมคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาอยู่ขึ้นปี 4แล้วครับช่วงนี้ปิดเทอมอยู่จะเริ่มทำเป็นฟิตเนส พาร์ทไทม์
ออกเดทกับพี่อ้ำกระเทยรีวิว24ชั่วโมงปันปันคิดว่า24ชั่วโมงนี้จะทำอะไรกับพี่และพาไปไหนบ้างเชิญเลย
ทำอะไรกับพี่อะครับคำนี้ดูแปลกๆนะ
คิดว่าจะพาไปไหนบ้างให้คนคนหนึ่งประทับใจแล้วก็รักปันปันให้ได้
เอาประมาณ feel แฟนก็ได้ครับผมอันดับแรกเลยพาไปกินนะผม
กินอะไร
กินกันกินข้าวครับผมกินข้าว
กินข้าวไปคาเฟ่ไปกินข้าวแบบเบาๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่กินกาแฟด้วยเพราะผมชอบกินกาแฟ
ทุกคนอ้ำรู้แล้วว่าปันปันเนี่ยต้องทำอะไรต่อ ต้องมาถ่ายคอนเทนต์ feel แฟนกับกระเทยรีวิวแล้วเดี๋ยวอ้ำจะพาปันปันไปออกเดทเองประสบการณ์ออกเดทที่แท้จริงเนี่ยเป็นยังไง
ขอบคุณครับ
<laughs> ผู้ชายเงียบๆขรึมๆแบบเนี้ยอยากจะรู้ว่าเวลาออกเดทจะเป็นยังไงถ้าต้องออกเดทกับพี่อ้ำ3อย่างที่จะต้องเตรียม
เงินโทรศัพท์แล้วก็ถุงครับ เที่ยวกลางคืนนี่ต้องไปร้านเหล้าถ้ากินแล้วเมาต้องพึ่งถุงครับผม
หกไอ้ว่าอ้วก
ถุงครับ ใช่อ้วกใช่
ไม่ต้องใช้ถุงก็ได้ปรึกษาอิงเลยอิงชอบอ้วกในป่า
Change. You want me to
ปันปันคะตอนนี้ถึงเวลาแล้วค่ะถอดเสื้อคุยกันหน่อยค่ะเชิญ
change.
มันจะดีอะครับ
ดีค่ะ
งั้นถอดเลยนะ
อ่ะฮะ ดีอ๋อ มีอะไรในชีวิตที่อยากลองทำแต่ว่ายังไม่เคยทำไหม
622ก็อยากลองดูครับว่า feel จะเป็นยังไงผมอยาก
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่อ่ะเป็นคนที่คิวทองแล้วพี่ทำงานยุ่งมากแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะเสียสละเวลา สั่งสอนปันปันให้แล้วกันปันปันจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกกับคนอื่น
สั่งสอนนะครับ โอ้จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะเขาเรียกว่าสั่งสอน
ใช้คำนี้ก็ได้
<laughs> อยากรู้ว่าถ้าสมมติปันปันจะต้องจีบใครสักคนหนึ่งจีบพี่อ้ำอย่างเงี้ยเอาให้พี่เขินนะอยากรู้ว่าปันปันจีบยังไง <laughs> ไม่มันต้องใช้คำพูดดีจะพูดจีบยังไงให้พี่เขิน
เอาเหรอ ไปกินข้าวกับเราไหม
<laughs> มองตาด้วยค่ะพูดแล้วมองตาด้วย
Cause my heart breaks. Oh, baby, baby, please. I'm begging on my knees.
โอ้ย
มันเหนื่อยเนอะ
อยาก
งั้นเดี๋ยวลองกลับกันเป็นพี่จีบปันปันถ้ายิ้มก่อนแพ้นะ1 2 3ปันปันคะ <laughs> อะไรยังไม่เริ่มเลย ปันปันคะ
ครับ
ว่างเปล่า
ว่างครับ
เดี๋ยวจะออกไปซื้ออะไรกินแล้วก็ไปนั่งกินห้องปันปันได้ปะ
จะดีครับ
ดีไม่ต้องใส่เสื้อผ้านะแบบนี้เลยเราชอบ
ถ้าพี่สะดวกก็ได้
ที่ห้องมีถุงไหม
ผมอะไรครับ
ถุงใส่กับข้าวเผื่อแบบกินไม่หมดก็ใส่กับข้าวกลับบ้านไง
อ๋อมีครับผมมีหลายไฟล์เลย
ธนาตาหล่อๆให้ดูหน่อยดิอยากเห็นน่ะ
นี่ก็ทำอยู่เหมือนกัน
ไม่เอาหล่อกว่านี้ น่ารักอ่ะ <laughs> การที่สาวๆไม่กล้าเข้าหาปันปันเนี่ยเป็นเพราะว่าเราอ่ะชอบทำหน้าดุๆใส่สาวๆจริงปะ
จริงครับ
ทำไมอ่ะเวลาเจอคนแล้วไม่ยิ้มหรอหรือว่าเราเป็นคนไม่ชอบยิ้มอยู่แล้ว
ผมชอบยิ้มนะแต่ว่า บางทีมันเมื่อยครับ
แต่ว่าแนะนำนะว่าถ้าสมมติว่าอยากมีแฟนหรือว่าคนเข้าหาอะไรเงี้ยลองเปลี่ยนเป็นคนที่แบบยิ้มตลอดเวลา ไม่ยิ้มแล้วมันยิ้มต้องให้ตามันยิ้มด้วย น่าเห็นไหมน่ารักเลยเห็นปะเนี่ยปันปันที่หลงรักปันปันแล้วนะอย่ายิ้ม
โอเค
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
<laughs> เดี๋ยวเจอสั่งสอนเดี๋ยวเจอสั่งสอน
พี่ถ้าสมมติพี่เป็นคนคิดมากพี่จะแก้ไง
สองอย่างเลย นอนกับออกกำลังกาย
ผมนอนมันจะหนักกว่าเดิมเลยครับ
ใช่ก็เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าวันหลังเครียดก็ทักหาพี่เดี๋ยวพี่ไปหาพี่ไปนั่งฟังปันปันเล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็จะช่วยระบายความเครียดให้
พี่น่าจะรับไม่ไหวนะพี่
ก็มาสิคะ
ความคิดผมมาโหฬารมาตาไทย
ขอหนังหนึ่งเรื่องที่ดูแล้วรู้สึกมีความสุข
จุลศิษย์พาครับผมชอบไดโนเสาร์ครับผมชอบของโบราณ
คนดูจะคอมเมนต์แล้วนะอย่างนี้ต้องชอบพี่อ้ำแน่ๆเลยพี่อ้ำโบราณไม่ได้ส่วนไหนในร่างกายของปันปันที่ใช้งานหนักที่สุด
แขนครับ
อ๋อคนโสดอะเนาะต้องใช้แขนบ่อยเรื่องธรรมดา
ทำอะไรครับ
เอ้าไปซื้อของต้องยกของเองไง
อ๋อ โอเคโอเค
ไม่มีคนช่วยถือ
ก็อยากได้คนช่วยถือเหมือนกัน
อ่ะ เดี๋ยวพี่ไปช่วยถือ
พี่ถืออะไรอ่ะพี่
<laughs> ชอบคนง่ายปะ
ไม่ครับไม่ชอบแค่หลงง่ายเฉย
ข้อความเข้าเขาถามว่า ถ้าไม่ชอบไม่รักขอกินด้วยเฉยๆได้ไหม
โอ้โหมาขนาดนี้เลยครับ ก็ได้ครับผม
หนึ่งนิสัยที่เจอแล้วแพ้เลยแบบเนี้ย
ล่าเริงครับ
ถ้าอยากจีบปันปันต้องชวนคุยเรื่องไหนถึงจะคุยได้ยาวๆเป็นผู้ชายที่แบบสเปคอ้ำเลยนะชอบของโบราณ
ไดโนเสาร์ของโบราณ ทุกวันนี้ผมก็อยากมีคนรู้ใจอยากมีคนคุยแบบอยู่กับเรานานๆเงี้ยถ้าเป็นพี่พี่จะทำไงวิธีพี่อะ
พี่แนะนำว่าให้ยิ้มเอาไว้ก่อนยิ้มสดใสไปเลยพี่ว่าปันปันอะสามารถยิ้มแล้วคนชอบได้
โอเคครับพี่
ใช่เพราะว่าวันนั้นที่พี่เจอปันปันยิ้มอะพี่ก็เลยชวนปันปันมาจีบให้แหละอุ๊ย มาคุยมาคุยไม่ได้ยินนะคะตัดออกตัดออกตัดออก
อืม อันนี้ไม่น่าตัดนะเนี่ยพี่น่าจะชอบ
ตอนนี้ปันปันโสดแล้วถ้าปันปันหิวปันปันจะทำยังไงให้หายหิว
ไปร้านครับแล้วก็
ถามจริงรู้ตัวไหมว่ากระเทยชอบเราเยอะมาก
เพิ่งมารู้ครับ
ช่วยกูรู้เพราะพี่อ้ำบอกได้แหละ
ใช่ใช่พี่ใช่แล้ว
ทำไมเราต้องรู้ตัวดิปันปันเวลาคนชอบเราหรือว่าเราไม่ได้สนใจว่าใครจะชอบไม่ชอบเรา
ผมว่าอย่างที่พี่พูดอะผมอาจจะแบบซื่อบื้อเกินไปก็ได้จนแบบไม่รู้ว่าใครมาชอบเราอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเอาใจแฟนปะ
ชอบครับ
วันหนึ่งเอาใจได้กี่รอบสูงสุด
สองสามรอบพอครับนอกนั้นมันน่าจะเหนื่อยแล้ว
แสดงความรักรุนแรงไหม
นิดนึง
เป็นคนตรงๆหรือเป็นคนลำเอียง
สองสามแปลกๆนะ ตรงๆครับผมตรงๆเอาเลยพี่
ไม่เชื่อเอามาดู กัดปากล่างแล้วพูดเขาว่าอายให้ฟังหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยดูนะ
อ๋อ โอเค
อย่าเขินดิทำ
อื แปลกๆอะ
เคยมีข้อความแปลกๆทักมาหาเราว่าไงบ้าง
1,500พี่ไหวไหมน้องคนนี้อยากเจอนะอะไรอย่างเงี้ย
รู้ไหมว่าสิ่งที่พี่ตอนนี้พี่คิดอยู่ในหัวคืออะไร
คืออะไรพี่
พี่เป็นห่วงปันปันอันนี้ขออนุญาตเนาะบางคนจะรู้สึกว่าแบบไม่ใช่หน้าที่อ้ำแต่ว่าพอเราคุยแล้วเรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเจอผู้หญิงเรารักมากเนี่ยหมายถึงว่าปันปันรักเขามาก แล้วโดนหลอกขึ้นมาพี่ว่าปันปันอาจจะแบบเสียผู้เสียคนได้เลยนะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะผมก็กลัวตัวเองอยู่เหมือนกัน
พอคนมันไม่เคยอะเนาะมันก็จะรู้สึกแบบโอ้รักมากทุ่มเทหลงอะไรเงี้ยซึ่งเราทุกคนต้องเคยผ่านจุดนี้มาแล้วไม่ใช่แค่อ้ำหรือว่าปันปันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็คิดว่ามัน จะต้องมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนอะไรเงี้ย
ผมว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องดีนะครับถ้าเจอเรื่องอะไรในชีวิตบ้างถ้าไม่เจอเลยเราก็จะไม่โตครับ
ก็ดีเนาะสมมติว่าสมมติว่าคนมาจีบแล้วเขาแบบว่าเป็นแบบยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบว่าทำรายการคุยกับผู้ชายเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยจะโอเคปะ
นี่คุณ
ไม่ถามไม่เฉยถามไม่เฉยแบบว่าเขามีแบบทำงานคุยกับผู้ชายเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะโอเคไหมหรือว่าเราจะแบบ ยังไงดี
ผมอยู่ที่การกระทำครับแต่การทำดีกับเราเราก็ดีกับเขา
เรารู้หรือยังว่าพี่รักปันมากเลยนะ
นี่ไม่ต้องบอกพี่ทางนี้ผมก็รู้แล้ว
<laughs> ไหนทำเป็นไหมทำเป็นไหมทำดิให้ไม่รู้หัวใจดิ <laughs> น่ารัก มีคนดูนะคะบอกว่าติดตามปันปันมานานแล้วอยากขออะไรปันปันอย่างหนึ่งคือช่วยลงรูปบ่อยๆได้ไหม
โอ้ยทำไมข้อนี้ยากอีกแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่ปันปันรู้ตัวไหมปันปันเป็นคนน่ารักยิ้มแล้วโลกสวยสดใสอะไรอย่างเงี้ยควรถ่ายรูปไปเยอะนะก่อนที่เราจะโตมากกว่านี้แล้วความสดใสมันจะหายไป
จะพยายามนะเพราะปกติก็ไม่ค่อยชอบเล่นโซเชียลเท่าไหร่อะไรถ้าสมมติพี่พาผมไปออกเดทอะไรเงี้ยพี่ทำอะไรผมบ้าง
พาไปกินครัวซองก่อนเลยชอบไม่ใช่เหรอพาไปนั่งคาเฟ่ไปกินครัวซองแล้วก็จะถ่ายรูปให้เยอะๆเอาไว้เผื่อลงโซเชียล
แค่ครัวซองก็ใจฟูแล้ว
<laughs> เมนูที่ปันปันชอบกินชอบกินอะไรคะ
กะเพรา
ตอนกินกะเพราครั้งแรกอายุเท่าไหร่
19ครับ
กินกับใคร
เพื่อนครับ
บ้านเราบ้านเขาหรือว่าที่ไหนคะ
บ้านเขาครับ
มองกล้องเวลาพูดแล้วมองตาด้วยค่ะ
ครับ
แล้วประทับใจในมือนั้นมือแรก
นิดหน่อยครับไม่ได้อะไรมาก
กินกะเพราหนึ่งจานใช้เวลากี่นาทีคะ
ครึ่งชั่วโมงครับ
จะใช้คำว่าอะไรที่แบบฟังเรารู้กันเลยว่าแบบ จะชวนไปกินกะเพรานะ
เอาไข่ดาวด้วยไหม
เคยเล่นกับข้าวไหมเอากับข้าวมาตีหน้าตีปากกันเล่นอะไรเงี้ยเคยไหม
ไม่เคยครับไม่ชอบเล่นอาหาร
ต้องลองนะมันดีมากกันนะถ้าปันปันไปกินกับพี่ปันปันตีได้เลยนะพี่ชอบ
ตีแรงนะเดี๋ยวพี่รับไม่ไหว
โอ้มาเถอะค่ะ3 คำค่ะที่เวลาคนเขากินกะเพรากับเราเสร็จเขาจะชมเราว่าไงบ้าง
อร่อยจัง
แล้วถ้าให้ตัวเองล่ะ3 คำมีอะไรบ้างคะ
ฝึกเยอะๆ
ถามจริงในชีวิตนะมีประสบการณ์เรื่องการกินกะเพราอ่ะเกิน20 ครั้งปะ
ไม่เกิน
เกิน10 ครั้งไหม
ไม่เกิน
คุณพระ ถามจริง
ครับ
เอางี้คุณผู้ชมคะเดี๋ยวอ้ำเนี่ยจะช่วยอุทิศตนละกันเดี๋ยวจะไปสอนน้องถึงมันจะเสียเวลาหน่อยจะวุ่นวายหน่อยแต่อ้ำโอเคอ้ำยอมเสียสละเวลาเองค่ะได้ โอเคนะ
จะตั้งใจเรียนเลยครับ
<laughs> ปันปัน อยากฟังกับ เขิน เวลากินกะเพราเผ็ดๆทำเสียงยังไง
เออ
เอาดีๆ
เออไหนครับ
เอาแบบพริก100 เม็ด
เออ
ให้คะแนนตัวเองหน่อยค่ะ1 ถึง 10เท่าไหร่ดีคะ
7แล้วกันครับ
แล้ววันนี้มากระเทยรีวิวนะคะต้องถามเลยค่ะว่าคิดเห็นยังไงบ้างกับ LGBT ในปัจจุบันนี้คะเชิญเลยค่ะ
ผมก็เฉยๆนะผมก็มีเพื่อนเป็น lgbt เยอะแยะเลยครับก็เป็นเพื่อนกันปกติทำตัวกันปกติ
เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้กับผู้ชายที่ไม่เคยมีแฟน เป็นตำนานใหม่ของกระเทยรีวิวที่แบบรู้สึกแบบน่ารักตะมุตะมิไปหมดเลยอ่ะถามปันปันดีกว่าว่าวันนี้มาคุยกับพี่อ้ำเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับได้แบบเปิดใจอะไรในใจเราหลายๆเรื่องเลย
ตอนเจอกันครั้งแรกรู้สึกยังไงกับพี่
วันนี้ใครเนี่ยอยู่ดีมาทำงี้เฉยเลย อ๋อพี่อ้ำนี่เอง
<laughs>
อ๋อพี่อ้ำนี่เองตอนนั้นผมโดนทีลากมาอยู่ดีมาเจอพี่ผมก็รู้ว่าใครเอ้าทำงี้เฉยเลยใครวะอ๋อพี่อ้ำนี่เองโอเค
น่ารักน่ารักนะคะอันว่าใครชอบปันปันนะคะไปติดตามได้เลยใน IG ซึ่งปีหนึ่งลงรูปครั้งหนึ่งแต่ว่าเขาก็ลง story บ่อยอยู่ถ้าใครชอบกระเทยรีวิวค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะคะพิมพ์ไปเลยกระเทยรีวิวนะคะเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะเจอกันใหม่ week หน้านะคะวันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะว่าใครไม่รีวิว
แต่กระเทยรีวิว
บ๊ายบายค่ะ
Don't burn down the bridge. Stop making a scene, because there is no turning back. So please don't burn down the bridge.
อีทีมาทวงมือถือเหรอ
ต่อเสื้อ
ขี้ห่วงอ่ะเนี่ยพอพี่คุยกับปันปันก็ห่วงก็มาแบบนั่นแหละ โอ้ยเลือกไม่ถูกเลยอ่ะเอาไงดีอ่ะ หมูได้ไหมหมูได้ไหม
ชอบสุกี้ก็มาได้ถ้า ชอบสุกี้หรือหม้อไฟอะไรเงี้ยก็น่าสนใจอยู่
ปันปันถอยอีกได้ไหมถอยเข้าไปอีก รู้ไหมว่าเราถามกันหมดเนี่ยนะ เยอะมาก สาม
เออ
เขินอะไร
เกิดพี่อ่ะ
เขินทำไม อ่ะพี่พร้อมแล้วนะ ปันปันมีสติค่ะมีสติแป๊บหนึ่งนะ เหน็บกิน
ปวดหลังเลยนี่
อุ้ยแรงนะ
Oye, loca, ven pa' acá.